ตัวของแอปนะครับสามารถที่จะรองรับในส่วนของเกมต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะครับ ผมยกตัวอย่างมาตรงนี้เลยนะครับเกมนะครับนี่เนาะเกมที่รองรับ ซึ่งทุกคนลองดูนะครับเกมที่เขารองรับเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire พับ จี นะครับแม้แต่เกม Genshin นะครับก็ยังมีเลยเนาะแล้วก็โปเกมอนยูนิตอะไรต่างๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เจอปัญหาเวลาเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Free Fire หรือเกมอื่นๆ แล้วมีอาการเน็ตปิงครับทำให้เล่นไม่ลื่นครับเครื่องค้างกระตุกบ้างไหมครับวันนี้ครับผมมีวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆมาบอกกันครับซึ่งสามารถที่จะทำได้หลายเกมและสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับซึ่งเราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store เลยนั่นก็คือชื่อแอปว่า UU Game Booster นั่นเองครับพิมพ์ไปเลยครับ หน้าตาของแอปครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดเลย ปึ๊บซึ่งตัวแอปครับก็ไม่ได้กินพื้นที่ในมือถือสักเท่าไหร่ครับรอเขาดาวน์โหลดเสร็จครับหลังจากนั้นเมื่อเขาดาวน์โหลดเสร็จครับเราก็กดเข้าไปยัง UU Booster เลยครับ ใครที่ไม่เคยเข้าครั้งแรกนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ย กดยอมรับกดอนุญาตต่างๆก่อนนะครับเราก็กดข้ามไปเลยครับเมื่อเข้ามาหน้าแรกอย่างนี้หลังจากนั้นครับเราก็กดยอมรับครับ นี่นะครับทุกคนเกมที่อยู่ในเครื่องของเราครับก็จะมี อาร์ โอ วี แล้วก็ Free Fire นั่นเองครับซึ่งผมนะครับจะยกตัวอย่างเป็น อาร์ โอ วี ครับเราก็กดบูตก่อนเลยครับ นี่ ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมกดเข้ามาในแอปนี้นะครับก็เขานะครับจะให้เราเนี่ยทำการกดอนุญาตครับเราก็กดอนุญาตเลยครับฉันรับรู้แล้วกดอนุญาตแล้วก็กดสแกนใบหน้าหรือว่าใครนะครับที่ใช้สแกนลายนิ้วมือก็สามารถกดสแกนลายนิ้วมือหลังจากนั้นครับเขาเนี่ยก็จะทำการบูสต์เครื่องกับเรานะครับให้มีความเสถียร และเขานะครับก็จะเด้งเข้ามาหน้าเกมที่เรากำลังเล่นอยู่เมื่อกี้นั่นเองครับเมื่อกี้เนี่ยเน็ตปิงขึ้นเหลืองเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเน็ตก็ขึ้นมาเป็นสีสีเขียวแล้วนะครับทุกคนซึ่งวิธีนี้นะครับก็สามารถจะทำได้ทั้ง iOS และ Android เลยซึ่งเวลาเล่นนะครับสมมุติว่าใครเล่นไปนะครับแล้วตัวเครื่องนะครับมีอาการเน็ตปิงครับก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปมาใช้ระหว่างการเล่นได้เลยนะครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการกดให้มันมีการบูตในส่วนของอินเทอร์เน็ตตรงนี้ครับทุกคนซึ่ง ตัวของแอปนะครับสามารถที่จะรองรับในส่วนของเกมต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะครับผมยกตัวอย่างมาตรงนี้เลยนะครับเกมนะครับนี่เนาะเกมที่รองรับ ซึ่งทุกคนลองดูนะครับเกมที่เขารองรับเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire พับ จี นะครับแม้แต่เกม Genshin นะครับก็ยังมีเลยเนาะแล้วก็โปเกมอนยูนิตอะไรต่างๆนะครับนี่ฟีฟ่าต่างๆคือเกมที่เขารองรับเนี่ยค่อนข้างเยอะครับเลยสามารถอยากใช้งานได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างเสถียรเลยครับเป็นแอปที่ดีนะครับที่มีไว้ติดเครื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับ เพื่อนๆลองเล่นกันดูนะครับเอาไปใช้ดูใช้แล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงบ้างก็สามารถจะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอท เจ ไนน์ โฟน Facebook เจ ไนน์ โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย